เฮ้ยดีนะกล่องพี่มีของ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้เรา จะมาเล่นเอาชีวิตรอดอ่ะ
ยืมไม้สติ๊กหน่อย
พี่ท็อป
แซมพี่ยืมไม้สติ๊กหน่อย
พี่ท็อป
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ มันติดอ่ะลองมาขึ้นดิ เฮ้ยอะไรทุบประตู ใครเคาะประตูวะ
อย่า
แขกไม่รับเชิญ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ขึ้นมาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวมันทุบประตูเราพังเอ้ย โอ้
ตาย ตาย
อ้า
ตาย
อุ้ยมาแล้วมันมาเป็นกองเลยอ่ะ
ตายตาย ตาย ตาย ตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วอย่าอย่าลูกอย่าไปแล้ว
เอ อ อ้า อย่าใครได้ตัวหนึ่งเว้ย
อ้า
ว้าย
อ่าพี่ดับตาย อ่าตีรัวๆเขานี่เออจะด้วย
โอ้โหหมด
โอ้
ตาย
โอ้ยเปิดหมดอะไรวะ
ตาย
โหมดฮาร์ด
เออ นั่นไง พี่ดาบ
เฮ้ยมันซอมบี้มันยึดบ้านเราอะ
โอ้ ย โอเค
มันบอกบ้านนี้เป็น
ไปต่อนะฮะ
บ้านนี้ของใครของกูไอสัตว์เอามา
จังหวะนี้
อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ เอ้ยอาจจะมีหมาหอนข้างๆนะครับอย่าไปสนใจเลยครับผมจะตัดคลิปออกไป
ไม่
โอเคฮะ เอ้
เอ้ยโดนหมากระทืบครับหมาบนอยู่ตรงข้างๆไม่มีสมาธิ
ย เอ้ยเอ้ยเอ้
ข้างหรือข้างนอก
เออข้างนอก
ยเอ้ยท่านผู้ชมครับเอ้ยซอมบี้กัด
ไอ้ท็อปพูดโกไม่เกี่ยว
โอ้ย
ระวังหลัง
เจ้
ระวังหลังบอกว่าระวังหลัง
ย ครับ
จะไว้ยังไงก็เรื่องเขาเด็กชีวิตเขา
ละลายแล้ว
โอ้ยแมน
ใช่ชื่อแซม
โอเค
เขาบอกแต่
ว่าน้องยังไม่หน้าตาแบบนี้
น้องพี่กันเหรอ
ไม้ผม
น้องโก้ไอ้ท็อปไม่ใช่
สงสัยสงสัยพี่กายบอกว่าน้องฉันหน้าตาดีกว่านี้
แต่แต่น้องพี่กับไอ้ท็อปหรือว่าน้องพี่กันคนเดียว
มันก็ลองทุกคนบอกว่า
เอ้ยน้องเราดีกว่า น้องเราสองคนจะได้เล่นเกมทั้งวัน
แม่งจะได้มันต้องไปที่
โอเค
น้องพี่กันโดนใช้ทั้ง
เดิม
เอาแล้วเช็คแล้วครับกล่องครับมาทำไมวะ
วันเลย
อะไรนะ
แล้วครับกล่องครับมาทำไมวะ
ก็วางไว้ดิ
ขอทำดาบก่อนนะครับคุณท็อปครับ
แมวเตี๋ยวดีกว่า
อ่า skeleton
เสียหมด
เตี๋ยวหมดเหรอ
เออเมื่อกี้ดิวให้แม่ไปเอาให้ดิวด้วยแม่ว่าหมดแล้วเหลือแต่ แกง
โอเค
แกงหน่อไม้
คุณท็อปเขากำลังสู้กับ
แกงหน่อไม้ใส่ตับ
skeleton อยู่นะฮะไม่รู้ทำทำอะไรอยู่ ไอตีน แล้วทำไมหนูขึ้นชั้นบนไม่ได้ ใครตีผมครับคุณรู้นะครับคุณท็อปตีผมนะครับ
skeleton อ่ะมันมาแล้วแหละ
ขึ้นมา
จะล็อกจะแลกจะล็อกจะแลกเลย
เออ
มันจะตายแล้วเกมตีเรื่อง
อยู่ไหนวะ
แล้วจะทำปุ่มเอ้ยเหยียบทำไมเดี๋ยวมันก็เปิดหรอก
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวฉัน skeleton ยิง
ข้าง
ไหนวะ ไปเลย
แล้วแซมขึ้นได้
ก็ต่อบล็อกขึ้นไง
ทำไมแซมเล่นบวกวะ
แมงมุม
ถนัดเหรอ
เรื่องของหนู ขนาด
โอ้ดีทำไมฮะแมงมุม
ขาดเพราะใคร
ก็ใช้ไปเรื่อยๆ
เออ
เพราะพี่พี่บอกให้แซมใช้พี่บอกให้แซมใช้ตอนเล่นสกายวอล
ไม่เกี่ยวอะไร ก็ใช้แล้วเขาก็ใช้ของเขาไงไอ้พี่ก็เกี่ยวเลย
ก็พี่ก็เป็นคนบอกให้มันลองใช้ดู
พี่แค่ลองใช้ไงไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนเนี่ย
แซมคนที่แซมถนัดเองใช่ป่ะ
อืม
ก็พี่บอกให้มันพี่บอกใครบอกว่าพี่สอน
โอ้ยแหลกว่ะ
ก็ไม่ได้สอนจริงๆเลย
อะไรกันเนี่ย
เรากิน
ใครบอกพี่สอน
หนูแค่ลองเล่น
เนื้อ
ใครบอกพี่
ดู
ซอมบี้ไปทางชีวิตไปก่อน
สอน พี่ไม่ได้สอน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารหมดไวนะเว้ย
กินไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ติดพิษ
<laughs>
กูกินกูกูกิน
เดี๋ยวเราจะมาต่อบล็อกเล่นกันนะฮะ
เฮ้อนั่นแหละ
ให้บล็อกหมดเลย
กูกิน ปักทอบปักทอบ
เอ้ยบล็อกหมด ชอบปักชอบปัก เออท่านผู้ชมครับเออเออเออ เดี๋ยวจ้าช่วยด้วยโดนแมงมุมไล่ เลยเอ้ยอย่ามาบัง เออช่วยด้วย ด้วย ด้วย
คุย เมื่อกี้แสบพูด
พูดจาเฉพาะ
เอ้าก็หนูพูดผิด
เออรู้เรื่องบ้างดิ
การที่อย่างไม่รู้เรื่อง
เอ้ากินกินเนื้อที่สองไม่เห็นเป็นไรเลย
พูดว่าใครพูดที่บอกว่าพูดจา
พูดจาไพเราะ
กู ไม่ได้ปูดเหมือนที่การนี่
บ้านวะ ขอไปห้าเบอร์รี่ไปคันไฟ ห้าเบอร์รี่ไปคันไฟอ่ะ เมื่อไหร่จะเช้าวะ
อ่า
อะไรมันถึงในเกม
เออไม่แล้ว
ฉันไม่รู้
งู ดัก บนเกาะ
ของคิวก็พอคิวมันดูมาจากในหนังแล้วมันก็พูด
โอ้ย
โอ้โห
โด โด
เดาถึง <laughs> พี่กันเดาหนึ่ง
เนี่ยดูกินนะครับ ดูกินนะครับ อ้าว
ติดพิษ
กินรอบที่สามติดพิษเฉย
ไอ้ทับรอบแรกก็ติดแล้วอ่ะ
ของหนูรอบหนึ่งกับรอบสองไม่ติด แต่รอบสามติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บนมือ
ฮันฮันฮันเกอร์
เจอพี่กันแล้วจะจำชื่อนี้ไปอีกนานกันเดาดึง
ติดฮันเกอร์ เออ ตกใจ
กันดึงดึง
โอ้ซอมบี้กับ creeper เต็มเลยอ่ะ
เออ
มันรอ creeper สองตัว ซอมบี้ห้าตัว แมงมุมสองตัว
สเกลตันไม่มี
อืม
โอ้โหเอ้ย มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
นี่อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
พยายาม พยายามอยู่ข้างล่าง
อัดอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้พูดแต่ท่านผู้ชม เออ เอ้ย ลงไปเลย ตีมันไม่โดน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่ทับตีหนึ่งทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตีเลย
ทำไมเลือดหนูเหลือแค่เนี้ย
ซอมบี้ โอ้ยก็ประกันตายไป เนี้ย
Skeleton อยากได้อยากโดนใช่ไหม skeleton ฮะ อืมอุ้ยจะตาย ยิงขึ้นมานะ skeleton
เอาละแซมเอาไปขุดเหมืองไป เอาใส่พีแอคแซม
โอ้ skeleton มันมาอีกตัวแล้วช่วยด้วย
ใครบ่ได้อาบน้ำ
อืม
อาจจะเป็นโกโก้ก็ได้นะ
โอ้ยพี่ทัศจะตายแล้ว
อะไร
เออ
อะไร
ตายเลย ตายเลย
ว่าอาบตั้งแต่เช้าแหละ
ตายเลย
โดไม่รู้เรื่อง
อือหือสเกตันจ๋าบางทีก็ได้มานะ
พี่กันหรือเปล่า อาบล้างหน้าล้างตาแล้วก็ขึ้น
โอ้แซมไอติมข้น มีเอ้ยแซม มีการดูไอติมข้นแซม <laughs> ไอติมหรือขี้เนาะ
มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะสีแดงดำดำ
เอออะไรวะแซม
ไหม
อะไรก็ได้
ถ้ารสรสช็อกโกแลตเนี่ยแต่มันเหมือนเนี่ยหนูตัวเล็กพี่โกะ
เฮ้ยแซมกินดิเนี่ย
ไปแล้วสวัสดีครับ ไปแล้ว
หนูแฮม